cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน E S P แปดสองหกหก G X H T สามสิบ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้น แบบดิจิตอลความแม่นยำสูง S H T สามสิบ Temperature Humidity Sensor Module กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน E S P แปดสองหกหก G X H T สามสิบ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นแบบดิจิตอลความแม่นยำสูง S H T สามสิบ Temperature Humidity Sensor Module ครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานรู้ภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความได้เลยครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์ซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ลิงก์นี้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ Library มาฝากไว้นั่นเอง ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่อยู่นี้เลยครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ Library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานทำการเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นะครับ หรือจะกดคลิกเข้ามาที่ลูกศรอยู่ด้านข้างตรงนี้แล้วเลือกมาที่เมนู แสดงในโฟลเดอร์ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ที่ทำการเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์ออกมาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่ต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ในเครื่องก่อนนะครับทำการแยกไฟล์ออกมา เมื่อการแยกไฟล์ออกมาแล้ว ผู้ใช้งานจะได้โฟลเดอร์ออกมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับซึ่งเป็นโฟลเดอร์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut ก็ได้นะครับโฟลเดอร์นี้แล้วนำไปไว้ใน Document จากนั้นนำไปไว้ในโฟลเดอร์ Arduino เข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries จากนั้นทำการกด Paste เพื่อทำการวางโฟลเดอร์ Library นั้นลงไป ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปที่หน้าบทความครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเมื่อกลับเข้ามาแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความไปด้านล่างนะครับจนถึงข้อที่ ห้า ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อการนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ตัวปกติก็จะเรียกเป็น Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี หนึ่งสอง อี Module นะครับ จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด เมื่อการกดเข้าไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดมาที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้ครับขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้ามาที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปแว่นขยายอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏค่าอุณหภูมิและความชื้นขึ้นมา โดยค่าอุณหภูมินะครับ เราจะใช้หน่วยเป็นองศาเซลเซียส และค่าความชื้นจะมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมาครับทางเราทำการทดสอบนะครับโดยการใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่า เป่าลมร้อนมาที่ตัวเซ็นเซอร์เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันครับว่าจะเป็นยังไง จะเห็นได้ว่า ค่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นสูงอย่างมากเลยครับเมื่อกี้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสอง องศาเซลเซียส และค่าความชื้นก็จะลดลงไป นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเราทำการปล่อย ตัวเซ็นเซอร์ไว้ในอุณหภูมิที่ปกติ ตัวค่าอุณหภูมิและความชื้นก็จะค่อยๆกลับไปยังสถานะเดิมของมันที่ ก่อนที่ทางเราจะทำการใช้ไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ